ถ่ายภาพกับ
ความจิ้นฟินกระจายอะไรอย่างงี้
เฟิร์นความจิ้น
อ๋อใช่ค่ะก็ไปถ่ายหนังสือกับเฟิร์นสบายใจ
ฟิลนวล
เป็นไง
สบายใจ
เจาะกลุ่มวายเหรอไม่
ซีนแบบว่า
เดี๋ยวข้าวหลังชวนมาถ่ายด้วยกันนะ
อาอันนี้จะไปเจาะกลุ่มสาววายเหรอครับ
อืม
เลสเบี้ยน
<laughs>
<laughs> ก็ที่จริงแล้วมันเป็นคอนเซปต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าจะมีแบบแฮชแท็กใหม่ใบเฟิร์นอะไรเงี้ยก็ทำเพื่อทุกคนที่รอคอยอะไรเงี้ยค่ะก็วันนั้นก็มีเรือทุกขนาดนะคะมีเรือตั้งแต่หางยาวยันเรือไททานิกนะคะแบบว่าฟินกันไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ ราบรื่นค่ะใหม่ชอบทำงานกับเพื่อนอยู่แล้วอะติดเฟิร์นอะเหมือนแบบทุกวันนี้มีงานอะไรก็จะถามพี่ก้าวเสมอว่าแบบ เฟิร์นเฟิร์นเฟิร์นไปไหมเฟิร์นไปไหมอะไรเงี้ยมันมีเพื่อนแล้วมันสบายใจ
แต่มีบางภาพมันดูใกล้ชิดกันมากเหมือนนัวเนียกันอะไรอย่างเงี้ย
เห็นช็อตนัวเนียอะไรอย่างงี้ค่ะ หอมมี
เขินไหมอะคะเขิน ก็เกรงๆอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงค่ะแต่ว่าไม่เขินค่ะคือแกล้ง แกล้งแกล้งกันอะไรมากกว่าแบบโอ้ยแบบผมเหนียวเชียวนะเธออะไรอย่างงี้แกล้งกันแกล้งกัน
จริงๆหอมกันอยู่แล้วว่าแบบ
ใหม่ชอบแอบหอมเฟิร์นนะแต่ว่าเป็นปกติใหม่เป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วค่ะใหม่ก็จะหอมพี่ก้าวหอมแม่หอมอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นคนขี้หอมแล้วเนี่ย
เหมือนเอาใจเราเอาใจ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็สนุกมากทำงานกับเพื่อนก็ขอฝากปกนิตยสารเล่มนี้ด้วยค่ะ
ออกภาพออกไปแล้วกระแสกลับมายังเราเป็นไงบ้าง
บางคอมเมนต์บอกให้ดูเราคงพยายาม
ใช่แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรเราก็เห็นกระแสก็ค่อนข้างดีนะคะที่เห็นมาก็ทุกคน
อืม
ก็น่ารักคือ กระแสเนี้ยมันอยู่กับเรามานานแล้วล่ะค่ะแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบ เขาอยู่กับเรามานานมากแล้วเขาก็พูดคุยกัน ทุกคนก็เป็นเขาเป็นสังคมดีๆสังคมน่ารักสังคมหนึ่งเลยอะค่ะใน Twitter อะแล้วเราก็ชอบเข้าไปอ่านแล้วก็รู้สึกว่าแบบทุกคนมีความสุขเราก็ดีใจ
มีความจริงความฟิความจริงอยากให้เป็นแฟน กันมานาน
โอ้โห อื้อหือก็ทั้งสองคนก็โสดมานานมากอะไรอย่างงี้
กลัวคนจะติดภาพไหมเราโสดมานานเดี๋ยวดูว่าเอ้ยมากิ๊กกันเองอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยน
คิดว่าเป็นมาเลเบี้ยน
ไม่หรอกค่ะ
รสนิยมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกค่ะ <laughs> ไม่หรอกค่ะ
<laughs> อืมยืนยันไม่กลัวภาพจะมีภาพติดนะ
ไม่กลัวเลยค่ะที่จริงใหม่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะ ชอบทำอะไรหลากหลายเนาะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแฟนๆคุยค่าตัวกระฉูดไหมคะ
ไม่เลยค่ะติดต่อมาได้นะคะ
อา
ค่าตัวเท่าเดิม
มาถึงเลย
ค่าตัวเท่าเดิมค่ะปกติก็ไม่ค่อยมีจ้างคู่นะ
แต่หลังจากนี้ก็จะมี
แต่ก็อยากนะคะอยากทำงาน
ก็จะมี
เรทปกตินะคะ
<laughs> ปกติค่ะปกติค่าตัวใหม่น่ารักน่ารักมาก
เอาใหม่จากช่วงนี้เป็นช่วง Fashion Week ของเมืองนอกแล้วใหม่มีโปรแกรมจะไปต่างประเทศไปงานแฟชั่นบ้างไหมครับสำหรับปีนี้
ๆอ๋อ ไม่มีเลยค่ะไม่มี ไม่มีครับ
อืมยังไม่มี
มีติดต่อเข้ามาบ้างไหม
ไม่มีเลยค่ะ
ก็เห็นหลายคนแบบอุ๊ยดาราเป็น
มี plan จะบินไปดูเองอะไรเองไหมครับใหม่สำหรับปีนี้ไปต่างประเทศหรือเป็นทริปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
ว่าปีที่แล้วเขาเราก็เพิ่งไป
ไม่มีเลยค่ะ
อืม
มีทางฝั่งคานยังไม่มีติดต่อใช่ไหม
อะไรนะจ๊ะ
ทางคานยังไม่มีที่จะไป
ไม่มีเลยแหมพี่รอประเด็นนี้กันอยู่สิไม่มีไม่มี ไม่มีเลยไม่มีเลยที่จริงมัน โอเคแล้วนะ ปีที่แล้วก็หนักหน่วงกับประเด็นนี้แล้วว่าไม่อยากจะมีอีกแล้วเลยอ่ะ ก็ไม่มีค่ะ
แต่จริงๆแล้วปีนี้กะว่าอยากจะไปพักผ่อนหรือไปอัพเทรนด์เมืองนอกมั้งไหมฮะไปดูแฟชั่นโชว์ไปนั่น
แล้วตอนนี้ใหม่ถ่ายละครหนักมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ่วงมันจะถอนก็จะปิดกล้องแล้วก็ต่อชายไม่จริงหญิงแท้เลยค่ะ แล้วก็ อาจจะเป็นหนัง อาจจะต้องมีเล่นหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีทั้งตัวโฆษณาตัวอะไรเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คงเป็นตรงเนี้ยให้แฟนๆติดตามกันไปก่อน
ในบทบาทล่าสุดที่แบบเล่นไป ก่อนหน้านี้แบบฉีกกว่าความเป็นนางเอก
ใช่ชอบไหมอ่ะ
อืม
ทำไมไม่อยากให้พี่ๆมีความสุขแค่นี้เลยจริงๆ ที่ทำไปทั้งหมดเพราะว่าอยากให้พี่มีความสุขกัน
หลายคนอยากบอกว่าเป็นไง
ใช้วลีเราได้เลยนะ ประโยคเราได้เลย ต้องยกความดีให้พี่พุ่มกับค่ะ
เออ
ให้ต้องยกความดีให้พี่เติ้ลแล้วก็ เดลี่ตูซี่แล้วก็ทีมงานทุกๆคนเลยจริง ๆ ที่สามารถแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยื่นบทนี้มาให้เราอะไรเงี้ยใช่เราต้องขอบคุณมากๆจริง
บางกระแสเสียดายความแบบเอ้ยเหมือนเราอะก็ลุกนางเอกมาตลอดเลยพอมาเรื่องนี้แบบ
ๆมีบ้างมีบ้างใหม่อยากเป็นนักแสดงที่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อะค่ะ แล้วก็สิ่งที่เราทำไปทั้งหมดก็ เพื่อคุณผู้ชม แล้วใหม่หวังว่าอนาคตจะมีอะไรที่ท้าทายใหม่แล้วก็มาทำให้ใหม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้นไปอีก
ติดใจไหมคะสายตลก
สายตลก
เนี่ยเดี๋ยวชายไม่จริงได้เล่นตลกเดี๋ยวจะลองดูว่า comedy ในละครเป็นไงบ้างค่ะ ก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวกับ acting coach ไว้ด้วยค่ะ
จริงใหม่มาเป็นโอกาสใช่ไหมคะไม่ได้เป็นการ ลองเล่นบทอื่นๆ
ไม่เลยค่ะใหม่คิดว่าใหม่อยากพัฒนาตัวเองอะค่ะ เพราะว่าอยู่ตรงนี้ได้ทำอะไรค่อนข้างหลากหลาย แต่ว่ามันก็ยังไม่สุดในสายอาชีพของเราอะค่ะ ก็อยากเป็นนักแสดงที่แบบ ทำอะไรได้เยอะๆทำเพื่อคุณผู้ชมให้ได้มีความสุขกันอะไรเงี้ย
คนมองว่าเราเก่งเลยแบบลองเล่นแบบบทแบบ
อุ๊ยอย่าว่าสิอย่าว่า Daily to See เขาแบบดีมากนะ จริงๆ Daily to See นี่แบบ โด่งดัง
บทเรา
อย่างใช้ไม่จริงอย่างเงี้ยตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงแล้วได้ข่าวว่าอ่าน
ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้มีคืบหน้ามีแค่นั้นเลยค่ะ ก็คือจะมีreading ใช่ไปแบบเหมือน อ่านบทกันเจอนักแสดงทุกๆท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เจอผู้กำกับ ก็มีแค่นั้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีเร็วๆนี้น่าจะมี fitting ค่ะ ใช่
ต้อง
อาจจะ
แสดง
ใช่ค่ะ ก็เป็นอะไรที่เราต้องใหม่ขอเลยว่าใหม่ขอแบบ เวิร์กช็อปได้ไหมใหม่ขอเรียนเรียนก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอยากทำให้มันเต็มที่จริงๆ เพราะว่าเรื่องเนี้ย น่าจะมีคนติดตามค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยแล้วเราอยากจะให้คนดู enjoy กับชายไม่จริงอะไรเงี้ย
พอลองอ่านบทแล้วอ่ะบทบาทที่เราได้รับ
ดีค่ะ แบบตลกเลยอ่ะแบบว่าเป็น อาจจะไม่ได้เป็นนางเอกในอุดมคติใครๆหลายๆคนนะคะ แต่ว่าเป็นละครที่สร้างสีสันแล้วก็สร้างรอยยิ้มแน่นอนค่ะ ก็ดูจาก cast นักแสดงทุกๆคน
อ่ะน้องใหม่เดี๋ยว ว่าล่าสุด
มีคนมาตั้งกระทู้ถามว่าทำไมน้องใหม่
unfollow ซันนี่
unfollow พี่ซันนี่อะไรอย่างงี้
ไม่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 โต
ไม่
เราอันหรือไม่
ไม่ได้ follow อยู่แล้ว
ไม่ได้ follow แต่ว่า
ไม่ได้ follow หรือไม่ได้อัน
เฮ้ย ไม่ที่จริงไม่น่าเป็นประเด็นนะเนี่ยเดี๋ยวจะโอ้ยเดี๋ยวงอนกันไปใหญ่ไม่ละค่ะเพราะว่าเราไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วอะปกติปกติฝากบอกคนนั้นไปด้วยว่าไม่มีอะไรนะไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องเป็นห่วงใหม่กับพี่ซันนี่ดีมากเป็นแบบ ถ่ายร่วมงานกันมาจากฟรีแลนซ์ happy น่ารักมากค่ะ
แต่ก็ยังอัน
จริงๆยัง follow อยู่ใช่ไหมคะ
ยัง follow
ไม่อันไม่อัน
ยังอันอยู่
ไม่อันไม่อัน
ยังฟออยู่เนาะ
ไม่อันคือ ใหม่ไม่ได้กด follow ใครนานแล้วค่ะแล้วก็ไม่ได้มีคือที่จริงเรื่อง follow ไม่ follow อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นตัวแปรว่าเรารักหรือเราไม่รักใครอย่างหนูรักพี่หนูยังไม่ follow พี่เลยถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
มันก็ไม่เกี่ยวกันใช่บางวันใหม่ก็ unfollow แม่ตัวเองใหม่ยังเคย <laughs> ดังนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นเครื่องวัดอะไรอะค่ะแล้วก็ ใหม่กับพี่ซันนี่ดีมากๆคือเคารพพี่ซันเป็นพี่ชายคนหนึ่งในวงการที่แบบ อยากมีงานติดต่อมาได้นะคะ
ก็เหมือนเราไม่ได้ follow แต่แรกก็เลยแบบว่าไม่ได้ follow ใคร
คือที่จริงไม่อยากให้ซีเรียสประเด็นนี้กันเลยค่ะไม่อยากให้แบบมาโฟกัสฝากบอกคนนั้นด้วยไม่ต้องซีเรียสนะ
<laughs> ไม่ต้องคิดมากใช่ไหม
เนอะไม่ต้องคิดมากนะโอเคอยู่โอเคอยู่
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
อุ้ยนี่
มีอีกเหรอเรื่องเยอะเนาะ
<laughs> ทำไมมาต่อ
เรื่องเยอะเนาะ
เห็นว่าแบบล่าสุดเรื่องของการจะดึงตัวน้ำตาล ตา ได้มีข่าวมา
ไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทางเลยอันเนี้ยใช่เพราะว่า เราเขาเรียกว่าอะไรพี่ก้าวเนี่ยรู้จักสนิทกับคนที่ดูแลน้ำตาลอยู่แล้วค่ะก็คือเขาเป็นผู้ช่วยช่างผมที่แบบเราสนิทกันมานานแล้วเห็นน้องน้ำตาลมาตั้งแต่น้องน้ำตาลยังไม่ได้มงกุฎในไทยเลยแล้วตัวพี่ก้าวเองเนี่ยก็เหมือน ความสัมพันธ์ระหว่างเราคือ เราช่วยเหลือสนับสนุนกันโดยที่ไม่ต้องหวังผลตอบแทนใดๆดีกว่าค่ะดังนั้นไม่มีการแบบ เอาน้องเข้าสังกัดแต่ว่า ถามว่าจะ น้องจะมางานบ้านเราไหมน้ำพาวแฟมิลี่ไหมแบบพวกเราก็เอ็นดูน้องมากๆเพราะว่าน้องน่ารักมากค่ะไม่ว่าจะแบบ ตั้งแต่น้องเข้าวงการมาจนทุกวันนี้น้องก็ยังน่ารักเสมอต้นเสมอปลาย
เหมือนยิ่งตอกย้ำใหม่ด้วยว่าน้ำตาลลบเบอร์คุณออนออกไป
ไม่ทราบจริงๆค่ะ
พอขึ้น status แปลกๆ
ไม่ทราบเลยไม่ทราบเลยแต่ว่าพี่ก้าวไม่ได้ดึงนะคะแล้วก็ เรารู้จักกันในแบบพี่น้องที่สนับสนุนกันโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆดีกว่าใช่แบบเจอกันตามงานหรือว่ามีงานก็นึกถึงกันอะไรเงี้ยหรือเดี๋ยวจะมีปาร์ตี้น้ำพาวแฟมิลี่เนี่ยเดี๋ยวก็จะเชิญน้องมาอะไรเงี้ยซึ่งไม่มีทางแน่นอนที่แบบจะดึงน้องเข้ามาค่ะ นี่ใหม่ก็อยู่ให้พี่ก้าวหาเด็กเพิ่มอยู่นะคะ <laughs> เพราะว่าพี่ก้าวก็มีใหม่กับใบเฟิร์นแค่2คนเองอะไรเงี้ย